โอ้เขาเรียกเขาอะไรเนาะนี่ มีแต่ป่าเลยเนี่ยใน จี พี เอส เนี่ย โอ้โอ้สวยสวยสวย สวยงามมากเลยอ่ะ เห็นเขาบอกว่าถ้าฝนตกจะขึ้นยากนิดนึง จะป่ายางเลย ภาคใต้ภาคใต้ก็มีเขานะ บ้านหลังนั้นอยู่ข้างล่างโอ้ อยู่ในหลุมเลยอ่ะ เขาบอกว่าถ้านี่ก็จะขึ้นยากนิดนึง ถ้าฝนตก ถ้าฝนตกขึ้นยาก ก็ดูไปแล้วน่าจะไม่ยากนะ ถ้าให้คือเลือกขึ้นเลือกลงเนี่ยผมเลือกขึ้นดีกว่า หมดแล้วแค่นี้เองบอกเขาหรือว่ามีอีก เดี๋ยวเราก็ไม่เคยมาเนาะ ไปไป ดูบรรยากาศครับ ที่ผมจับก่อนก็ อาจจะทะหน่อย โค้งมันก็น่าจะเป็นแบบคด คดเคี้ยวคดเคี้ยว โอ้ขึ้นไปข้างบนไหมอ่ะ อ๋อนี่ฝั่งนี้จะเป็นขาลง อืออย่างสวยเลย โค้งเหมือนโค้งงูเลยอ่ะ อู้อู้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โค้งซ้าย โค้งขวาโค้งหักศอกออก แต่ แต่ทางลงนี่ ตอนนี้ผมใส่เกียร์หกลงนะ ถ้าใส่เกียร์เจ็ดถ้าใส่เจ็ดมันจะเร็วกว่าเดิม นี่แปลกว่ะ ผมลงอยู่หกสิบ อู้เร็วจริงครับ เราต้องเปลี่ยนมาใส่เกียร์หก ถ้าถ้าเราใส่เกียร์หก มันเหมือนแบบ รถดึงไปในตัวเลยอ่ะ อู้สวยมากเลยอ่ะ บรรยากาศ โอ้ ชันในระดับหนึ่งเลยนะ เขาเนี่ย มีใครเคยรู้บ้างบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ เขตภาคใต้ก็ยังมีเขา ไปไปไปขึ้นงานไปขึ้นงาน วิวบรรยากาศสวยงามมากเลยครับ อู้ลงอีกอ่ะ ผมใส่เกียร์หกลงนะแต่คันอื่นไม่รู้ว่าเขาใส่เกียร์อะไรลงไม่รู้ ผมยังไม่ชินโค้งนะครับ แปดเลย พอลงตรงนี้แปดเลยครับ สั้นแปดเลย โอ้ สวยงามมากครับ ร่มรื่นสวยงามมาก ก็ เทคนิคใครเทคนิคคนนั้นครับ แต่ละบางคนมันไม่เหมือนกัน การขึ้นลงเขา จะไม่เหมือนกัน เป็นวิวเขาที่สวยของภาคใต้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่า เอฟ ซี ชี้เออช่างเอียวช่างเอียวช่างเอียวโอ้ไปไปไป โอ้ ถ้าเป็นภาษาเขมรจอพนมไม้ลางพนม กราบบังคมแม่เอ้ยธรณีอย่า เชิบยาวไป ก็บรรยากาศนะครับ โซนภาคใต้ มาฝาก เอฟ ซี เนาะไม่ได้อัปเดต ก็มัวแต่ขับรถทั้งเหนื่อยทั้งโง่สารพัดนะครับมาคนเดียวนะครับ จนแบบ เอฟ ซี บีบแตรจนบางครั้งแบบ ไม่มีแบบกระจิตกระใจบีบแตรกลับคืนมันมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมันไม่ได้นอนด้วยอะไรด้วย บวกกับเรา หลายอย่างครับ ไม่ได้พักผ่อนด้วย ก็ พลาดไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขออภัยนะครับ วิวบรรยากาศสวยงามมาก ไปเส้น กระบี่หรือเปล่าฝั่งนี้กระบี่ ดูเขาข้างหน้าครับ ดูแต่เขานะไม่ต้องดูเรานะหวานเจี๊ยบ บายบายพี่น้อง เอฟ ซี เราก็จะเดินทางกันต่อ เอาพระขี่รถเหรอ โอ้ยนึกว่าแต่พระขี่รถ ภูเก็ตภูเก็ต อ๋อมันให้เลี้ยวเหรอ เลี้ยวก็เลี้ยวต้น เลี้ยวไปทางกระบี่ครับถ้าตรงเราจะไปตรังนะครับตรง ตรงก็จะไปตรังตรง เราก็จะเลี้ยวขวา
ชอบเธอ ฉันรักเธอหมดหัวใจ ก็เธอเท่
ไปไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ไว้ว่ากันใหม่บายบายสวัสดีครับ